ลงละ
เสียไม่ลงมาแล้วเอา
Marked a location.
ลงตรงคอปเตอร์ที่เราลงละตรงคอปเตอร์
ฮะเป็นยังไงอาการเป็นยังไงบอกพี่ดิ
ผมมอบครับพี่ผมขอโทษ
ฮะ
แหมพี่ก็ใช้ของแรงอะไรผม
สมนะ
ปก
พรสวรรค์นั้น ไม่ใช่สิ่งที่มีมาแต่กำเนิด แต่มันเกิดจากผลลัพธ์ของการที่ได้ฝึกฝน
โอ้ยสมบัติโจรสลัด
ไปงมหอยก่อนเพื่อน
โพไซดอน
รอเราด้วย ขอหอยด้วย โอ๊ย โอ๊ย
เพื่อนก้มไม่พักเลยวะ เก็บทันเพื่อนไหม
สาวใช่ไหม เพื่อนสาวแบบสาวยับอ่ะ
<laughs> ไอ้เพื่อนบินไปรอเลย เดี๋ยวผมโดดตามไปเพื่อนบินไปรอเลย
Watch out!
ทำไมมันไม่แบบว่าขนาดเรามีปืนใช่ไหมทำไมมันไม่ให้ปืนเราไปด้วยตอนโดดลงไปแรกๆ โกงอ่ะทำไม ที่บางคนมีปืนก็เล่นโง่อย่างเช่นหนู
สโคปแบบเท่
เติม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 ของรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยอ๋อ เราไม่ดีต่อสุขภาพ จะกินวันไหนบอกด้วย
ได้ทุกวันอะนี่
แต่เพื่อนชวนไปกินบุฟเฟ่เบียร์อยู่นะ
Marked a location.
อ๋อ แล้ว กูอีกแล้วตรงนี้
Marked a location.
เสื้อแดง ลูกซองอ่ะลองมาต่อ อยู่ข้างบนหรืออยู่ตรงไหน
อยู่ข้างล่างมีตัว
Enemies ahead!
ตอนชั้นสองอ่ะหนูเห็นไอ้นี่หนูได้ยินเสียงรอยเท้าอ่ะ
น่าจะข้างล่าง อย่าไปนะครับดักอยู่ ข้างบนเลย
พี่ไว้ใจ หนูไม่ไว้ใจตัวเองเลยพี่
Help!
อุ้ยไอ้เหี้ยเยอะจังอะ
เอ้ย
เรื่อง
เจ็บ
ดาวไปหนึ่ง
ขนาดนั้น
เหลือแค่หนึ่ง
เพื่อนซ้ำโอเคครับ เดี๋ยวผมโดนซ้ำ
ใส่เลือดก่อน
เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกรอบวะ
แค่ตัวเดียว
เฮ้ยหนูมีรอยเท้าอ่ะ
อะไรวะ
อยู่ข้าง
เลยเข็ดอะ
มันอยู่ข้างล่างแน่เลย
อยู่ล่างเรานี่แหละ
ใช่มันอยู่ชั้นล่างไง
ว่ามันยิงได้สองตัว
แป๊บแป๊บหามุมก่อน อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ตรง นี้
Marked a location.
อ้อมไปได้
มันวิ่งลงข้างล่างพี่
ใช่ใช่ จะมีอีกตัวหนึ่งข้างหลัง
ข้างล่างหมายถึงล่างสุดเลยใช่ไหม
ใช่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 
ได้
ตรงหัว
ซ้ายเครื่องสุดเลย
เดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดดครับ
หนู
โดดเอาข้างหลังฮะ
หนู หนูยืนคุมอยู่มันยังไม่ออกมันยังไม่ออกมันอยู่แค่ล่างเฉย
มีตัวหนึ่ง เบอร์สอง
Enemies ahead!
ๆเห็นมันไหม
ลงไปเลยลงไปเลย
ไม่เห็นมันไปมันไปไหนอ่ะ
ดาว
เรียบร้อยแล้ว เหลือฝั่งเบอร์สอง
โอเคครับ
Marked a location.
มัน
Watch out!
อะไรวะ เจ็บตัว นี่แหละ
ไปด้วย
ชุดเป็ด
พี่ ไม่มีปืนไกล
เออตัวนึง
โอ้
Help!
โห เลย
Don't give up.
โดนลากด้วย
Your teammates can still recall you.
อะไรวะ
เดินมาซ้ำใหม่สิ
ไม่มีเกิดเหรอ
โอ้ย
ไม่มีเกิดว่ะงง
ดวงยังมีอยู่ดวงยังมีอยู่
อ้าวทำไมเพื่อนเกิดไม่ได้อ่ะ
งงเหมือนกัน เกมไม่ไปแล้ว เกมไม่ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
Help!
งง
ไม่รู้
หนูหลบมุมอยู่
จบได้
แล้วฟัง เอาทำไมเพื่อนเพื่อนเพื่อนตายสองรอบแล้วเหรอ
รอบเดียว
รอบเดียว
ยังมีชีวิตอยู่นี่หัวใจ
อ๋อ
เคแม่ง เออ
Thank you.
ยังมีชีวิต
เกมไม่
ยังมีชีวิตอยู่
เฮ้ย
Awesome.
ผมมีอันนี้
หนู หนูขอยาได้ไหม
Thanks.
เอามาแล้ว
Help!
โอ้ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
Marked a location.
ฝั่งนู้น บนสุดเลยพี่
แอบอยู่มันไม่เอาเลย
มันปาไฟมา
ฝั่งไหนฝั่งไหน
เผามันเผาหนูลงล่างแล้วนะไม่มีเลือด
Thank you.
เดี๋ยวเพื่อนยิงเดี๋ยวเพื่อนยิงได้ เฮ้ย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 
ตายหมดยัง
สวยครับ ตายครับตาย
เกมนี้เพิ่งรู้สึกตัวได้เปล่าวะ อยู่ดีให้โดดเฉยเลยงง
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยพี่เก็บ
อะไรวะ
แบบนี้ก็มี
ในเครื่องหมดแล้วใช่ไหมพี่
หมดละแล้วก็เราเนี่ยสี่
ไม่หนูจะได้ช้อปปิ้งแบบสะดวกไง
มีแล้วหมด
ทำสบายเลยจ้า
เพราะว่าตอนเนี้ยมียาไหม
ยามี
มียาเหมือนกัน ขอเก็บตรงหุ่นยนต์
หนูไม่มีอะไรแล้วหนูหมด หนูหมดตัวแล้วพี่ หนูเก็บทุกศพแล้ว
รอหุ่นยนต์นี่มั้ง
เนี่ยทิ้งไว้ให้
Watch out!
โอเค
6 3เอาเก็บไปแล้ววันนี้ เอาหุ่นยนต์ดีกว่า ของเยอะ
เอายาไป ไม่มียาเหรอเอายาไป
มี
ไม่น้อง
ระวังระวัง มีคนมามีคนมามีคนมา
Help!
สวย
โอ
เฮ้ย้
เชี่ยมาจากไหนวะ โคตรเหี้ยเลย
ตามเหรอพี่ตายเหรอ
อยู่บนหัว
ถ้าหนูโดด
เอาแล้วทำไมไม่เกิดวะอ๋อ
เนี่ยรู้ด้วยนะอยู่นี่
อยู่ข้างบนสุดเลยเหรอพี่
ใช่
ไม่อยู่ตรง
เนี่ยมาแล้ว
ช่องตรงที่เราลงอะ
ยังไม่ลงมาแล้วเอา
Marked a location.
ลงตรงคอปเตอร์ที่เราลงอะตรงคอปเตอร์
ฮะเป็นยังไงอาการเป็นยังไงบอกพี่ดิ
ผมมอบครับพี่ผมขอโทษ
ฮะ
แหมพี่ก็ใช้ของแรงอะไรผม
สอนนะ
ผมขอโทษครับพี่
มีตัวเดียวใช่ไหม
ผมก็นึกว่าพี่จะเป็น UM UMP อะไรเงี้ย
พี่เลย แหมมาแอบยิงคนอื่นเขา
แล้วเก็บก็ลงไม่ลงพี่ด้วย ไปจ้า
ยิงพวกเรา
หาของจ้า
ของเยอะเลยแหละ
น่าจะอิ่มแล้วมีศพสองศพอยู่เนี่ย
ไป
<laughs>
ระวังคนตกมานะ
ไอตัวเมื่อกี้เลย
อิ่มมาบอกเลยอิ่ม
มามี่อะไรนะสีฟ้า
พี่อะไรมันเต็มอ่ะ
จะรู้ไหมอะ
ของเยอะเหรอ
ระเบิด
อ่า
ลูกทิ้งทั้งหมดระเบิด
ของเต็มและ ไม่คิดว่าหนูใช้ระเบิดบ้างเหรอ หนูก็ไม่ใช้สักอย่าง
ไปแล้วไปหายิงคนสักคิวหนึ่งไปเราอะ
นี่ใครเขาจะไปยิงคนยิงหุ่นยนต์ไว้ทำไมนี่ไงจัดการนี่แหละ
Watch out!
ถ้าเจอคนขวาให้บอกซ้ายนะถ้าเจอคนซ้ายให้บอกขวานะ
มีตัวเหรอ
ใช่บ้านมิดบ้าน
Marked a location.
หินขวาเพื่อนหินขวาหินขวาเบอร์อะไรนะเบอร์หนึ่ง
ไม่เห็น
เนินบัง
ไปเหยียบมา
เพื่อนไปต้นไม้ขวา
ไม่อยู่ตรงไหนอ่ะ
Watch out!
ตรงหน้าเบอร์สอง
ในบ้าน
อ่า เพื่อนยิง
อุ้ยระวัง ระวังลูกวางลูกขอหัก
แต่ 8ตัว
ยังไม่ยิงลูกยังไม่ยิง
อุ๊ย
แป๊บรีแป๊บ โอเค
ไปลาดตระเวนกัน
ปกติตรง airdrop มันต้องมีคน
มันยังไงก็ได้อย่าเอาเครื่องดุดก็พอ
เหลือสี่คนอุ้ยพี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
Marked a location.
ไอ้ที่มามี่ยังน็อกนะระวังด้วย
ตรงที่น้องยิง โดน กลางบ้าน
แหมสอน
อุ๊ย ตัวนึง หายแล้วน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
พี่อยู่กับหนูมีคน
เออ
Awesome.
หมดตี้ ไม่หมดตี้ละเหลือแค่ตัวเดียว
ไม่โดน หรือโดนเพื่อนอ่ะ
มาแล้วแค่ตัวเดียวแล้วแค่ตัวเดียวตัวยิง
อ๋อลูกท่าน
อ่า
เอ้า
น่าจะเป็นบอร์ดแล้ว
Victory belongs to us.
มันตายเพราะอะไรอ่ะ
สุดท้ายน่าจะเป็นบอร์ดแล้ว
มันมันยังมีบอทรอดมาถึงตอนนี้อีกเหรอ
เพราะว่าไอ้ตี้มัน ใช่เพราะไอ้ตี้หนึ่งมันตายไปแล้ว
เนี่ยบอทแม่งโกงจัด ตายวงนี่มึงชนะเลยนะ